เผยท่าทีแปลกๆ ตำรวจเรียกสอบเพื่อนและคนขับเรือ คลี่ปมพิรุธแตงโมตกเจ้าพระยา ตำรวจเรียกสอบเพื่อนและคนขับเรือ คลี่ปมพิรุธแตงโมตกเจ้าพระยา เผยท่าทีแปลกๆ เพื่อนไม่ค่อยพูดหรือให้ความร่วมมือ เขียนในสมุดแตงโม จากกรณีแตงโมนิดาพลัดตกจากเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยาโดยมีเจ้าหน้าที่และนักประดาน้ำร่วมกันระดมค้นหาร่างของนักแสดงสาวตั้งแต่ช่วงกลางดึกคืนวันที่ 24 กุมภาพันธ์ จนถึงณขณะนี้ยังไม่พบตัว เมื่อเวลา 11 นาฬิกาของวันที่ 25 กุมภาพันธ์ เจ้าหน้าที่ตำรวจพร้อมชุดสืบสวนและสอบสวนได้เปิดเผยว่าหลังรับแจ้งเหตุตำรวจได้ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุแต่ไม่พบกลุ่มเพื่อนของแตงโมมีเพียงพยานแวดล้อมที่เป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่คอยให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจได้กล่าวว่ามีเพื่อนแตงโมคนเดียวมีอาการตกใจไม่ค่อยพูดหรือให้ความร่วมมือเท่าไหร่เพียงแต่เขียนในสมุดให้เพียงว่าแตงโมก่อนจะอ้างว่าขอลงเรือไปค้นหาของแล้วก็หายไปอย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถติดต่อกลุ่มเพื่อนและคนขับเรือได้แล้วทั้งหมด 5 คนจะเข้ามาให้ปากคำภายในวันนี้นอกจากนี้ทางตำรวจได้ตรวจสอบเรือลำดังกล่าวที่ฝากจอดไว้ที่ท่าเรือของอู่ NBC และกำลังตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดตอนนี้ยังไม่ทราบว่าเรือลำนี้มีต้นทางมาจากไหนส่วนประเด็นเรื่องมีการดื่มแอลกอฮอล์หรือเสพสารเสพติดบนเรือหรือไม่นั้นกำลังตรวจสอบอยู่หากตรวจหาแอลกอฮอล์วันนี้ก็คงไม่พบแต่หากเป็นสารเสพติดอาจจะพบได้ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด